น้องชิวาว่าขนยาวนะครับ ถึงขนน้องจะไม่ได้ยาวมาก แต่ก็มีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง แล้วก็เก็บสะสมความอับชื้นนะครับ จะสังเกตที่ผิวหนังของน้องนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีขุยผิวหนัง แล้วก็มีผื่นแดงตรงผิวหนังนะครับ ตอนอาบน้ำจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ มันเกิดจากความอับชื้นนะครับ ที่เก็บสะสมเป็นเวลานานๆนะทำให้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ เกิดกลิ่นอับ เกิดกลิ่นเหม็นด้วยนะ เพราะฉะนั้นตัดขนสั้นให้จะได้ลดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้น ที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน เกิดกลิ่นอับนะครับ และลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงฟุ้งกระจายติดเสื้อผ้าเข้าไปในระบบทำความเย็นด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องล้างแอร์บ่อยๆนะ น้องชิวาว่านะครับ ตัดขนสั้นแล้วเห็นไหม เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำนะครับ เพื่อที่จะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรจะได้ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันนะครับ ที่อยู่บนผิวหนังของน้อง ผื่นแดงผื่นคันนี้อาจจะเกิดจากพวกความอับชื้นนะครับ แล้วก็น้องมีเห็บหมัดด้วยนะ เราจะอาบน้ำด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ แล้วก็ผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัด เพื่อที่จะเอาเห็บหมัดออกจากตัวน้องนะครับ จะได้ลดผื่นแดงผื่นคัน ลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ ไปอาบน้ำกัน เราพาน้องมาอาบน้ำจะเห็นเป็นผื่นแดงนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ทั่วทั้งตัวน้องเลยนะครับ แล้วก็มีนี่นะฮะหมัดด้วย มีเห็บด้วยนะครับ ขออภัยเป็นเห็บนะ อันนี้ถ้าจับเห็บออกจากตัวน้องนะครับ เราไม่ควรที่จะนำไปบี้นะ ควรจะจับแช่น้ำไปเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการขยายพันธุ์ให้กับเห็บนะ เผื่อมีไข่อยู่ในท้องของเห็บครับ พี่ช่างตัดขนสั้นให้กับน้องชิวาว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดิมทีนะน้องเป็นชิวาว่าขนยาวนะ ตัดขนสั้นให้เพื่อลดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้น ที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ แล้วก็น้องมีเห็บหมัดด้วยนะ พี่ช่างจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดให้กับน้องด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้นะครับ เบอร์ 086 640 4443 นะครับ ได้ยินเสียงลูกแมวร้องไหม <laughs> พี่ช่างกำลังเป่าขนให้กับน้องนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ รับตัดขนให้กับสุนัขและแมว ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ พี่ช่างจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องด้วยนะครับ จะเช็ดภายนอกให้สะอาดก่อนนะ เพื่อลดปัญหาเรื่องการสะสมขี้หูของน้องนะครับ จะได้ไม่เป็นยีสต์ในช่องหู ไม่เกิดอาการระคายเคืองนะครับ เราจะไม่หย่ลึกจนเกินไปนะครับ กลัวว่าน้องจะระคายเคืองในช่องหูนะครับ เดี๋ยวน้องจะเจ็บ ต่อไปอาจจะมีขี้หูออกมาอีกนะ ต้องหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ป้องกันไม่ให้มีขี้หูสะสมด้วยครับ พี่ช่างตัดเล็บตัดขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะหมักแชมพูไว้นะครับ รอบละ 5 นาทีนะ เพื่อให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนของน้องได้ดีนะครับ จะได้ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยครับ เราจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ต่อมเหม็นก็จะอยู่ตรงก้นของน้องนะ วิธีการบีบก็จะยกหางน้องขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบไล่จากรอบๆก้นของน้องนะครับ เพื่อเอาสารคัดหลั่งที่อยู่ในต่อมเหม็นออกมา เห็นไหมครับ มันจะพุ่งออกมาละ นั่นนะฮะ พุ่งจู๊ดออกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ แล้วก็ล้างได้ตามปกติ ไม่ต้องบีบแรงจนเกินไปนะครับ กลัวน้องจะเจ็บก้นนะ จากนั้นก็ล้างได้ปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบีบเองไม่ได้ก็เอาเข้าร้านกรูมมิ่งให้พี่ช่างช่วยอาบน้ำแล้วก็บีบต่อมเหม็นให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เสร็จแล้วลูก อาบน้ำเสร็จแล้ว ไปขอขนกัน